ขณะนี้ คุณกำลังฟังสตูดิโอเรื่องผี ในรายการเรื่องลึกลับนิยายสตูดิโอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานกันด้วยนะครับ หอพักหลอน ผีเฮี้ยน ประพันธ์โดย ตั้ม story ชะอมเป็นเด็กหญิงที่ใช้ชีวิต อยู่แถวหมู่บ้านแห่งหนึ่งตามชนบท เธอได้สอบเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ตั้งใจเรียนนะลูกอยู่คนเดียวได้นะ พ่อของชะอมกล่าวหลังจากได้ขนของลงจากรถแล้วนำเข้าไปในหอพักให้กับชะอม ค่ะพ่อ ชะอมตอบรับคำของพ่อ จากนั้นพ่อของชะอมก็ได้ขับรถเดินทางกลับบ้าน ส่วนชะอมก็ต้องจัดของอยู่คนเดียวภายในห้อง เธอก็ได้ทำความสะอาดห้องพัก เสร็จจากการทำความสะอาด ชะอมก็ได้นำข้าวของทุกอย่าง ที่ได้เอามาจากบ้าน มาจัดเข้าที่เข้าทาง ตามด้วยนำเสื้อผ้าจัดเข้าตู้ เออกว่าจะเสร็จสักทีทำเอาเหนื่อยเหมือนกันแฮะ ชะอมบ่นพึมพำอยู่คนเดียวในลำคอ ต่อมาชะอมก็ได้ดูนาฬิกาข้อมือ ก็ปรากฏว่าเป็นห้าโมงเย็นแล้ว ชะอมก็ได้ออกไปร้านค้า หาซื้อของกินในมื้อค่ำ เพื่อนำมากินที่หอ ซึ่งร้านค้าก็อยู่ไม่ไกลมากนะ ต่อมาชะอมก็ได้กลับมาที่หอ เธอก็ได้รับประทานอาหาร เป็นเรื่องธรรมดาของคนอยู่คนเดียวในห้องพัก ชะอมคิดนั่นคิดนี่ไปเรื่อยเปื่อย ชะอมอาศัยอยู่คนเดียว มันก็จะเหงาเหงานิดๆเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของการมาอยู่ในสถานที่ ที่เราไม่คุ้นเคยมาก่อน แฮะสองทุ่มแล้วเร็วจังไปอาบน้ำดีกว่า ชะอมบ่นพึมพำอยู่คนเดียวในลำคอ จากนั้นชะอมก็เดินไปที่ห้องน้ำ เพื่อที่จะอาบน้ำ ต่อมาหลังจากชะอมได้แต่งตัวเสร็จ เธอก็ได้เดินไปเปิดเพลงฟังเบาๆ พร้อมๆกับเล่นโซเชียลไปด้วย จนเมื่อมาถึงเวลาห้าทุ่ม เธอก็เข้านอน ปิดเพลงและตั้งนาฬิกาปลุก เพื่อพรุ่งนี้จะได้ไปเรียนแต่เช้า ชะอมก็หลับไป แต่ทว่า ตกดึกของคืนนั้นเอง เธอได้ฝัน เธอฝันว่าเธอได้นอนอยู่บนเตียง และก็มีผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดขาวกระโปรงยาว ผมประบ่า ได้เดินเข้ามาใกล้กับเตียงที่ชะอมนอนอยู่ ทันใดนั้นเอง ผู้หญิงคนนั้นก็จ้องหน้าชะอมที่กำลังนอนอยู่ เธอมองชะอมด้วยตาที่แข็งกร้าว ดวงตาแดงก่ำ ชะอมก็ได้แต่ตกใจ แต่ก็ขยับตัวไม่ได้ ได้แต่สวดมนต์เพื่อให้วิญญาณผีสาว จะได้ไปจากเธอ แต่ถึงกระนั้นการสวดมนต์ของเธอ ไม่ได้ช่วยอะไรให้กับเธอเลย ผีสาวตนนั้นก็ได้ก้มลงมา จนเกือบจะชิดกับใบหน้าของชะอมก็ว่าได้ มึงเข้ามาอยู่ในห้องกูทำไมมึงออกไปกูบอกให้มึงออกไป จนชะอมสะดุ้งตื่นจากฝันร้าย ซึ่งในฝันมันเหมือนเป็นเรื่องจริง เธอจึงเดินไปเปิดไฟในห้อง และก็หลับไปจนถึงเช้า เมื่อไปเรียนที่มหาลัย เธอก็ได้เล่าเรื่องนี้ให้กับเพื่อนๆฟัง เพื่อนๆของชะอมได้แนะนำว่า ให้ชะอมไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ผีสาวตนนั้น แต่ชะอมก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ด้วยเพราะตัวเธอเองไม่ค่อยจะเชื่อเรื่องแบบนี้สักเท่าไหร่นัก เธอก็ได้เฉยเมยกับเรื่องที่เธอได้ฝันไปเสีย คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง ชะอมคิดในใจ ต่อมาในคืนนั้นเอง ของการอาศัยอยู่ในห้องหอพักของตน เป็นคืนที่เจ็ดหลังจากได้ฝันถึงผีสาวตนนั้น เธอก็ได้ใช้ชีวิตประจำวันอยู่ในห้อง เหมือนเช่นทุกวันที่ผ่านมา เธอก็ได้เปิดเพลงฟังเบาๆ พร้อมๆกับเล่นโซเชียลไปด้วยเหมือนเช่นทุกๆวันที่ผ่านมา ประมาณเวลาสามทุ่มกว่าๆ เธอก็ได้เลิกเล่นโซเชียล แล้วเดินไปปิดเพลง ปิดไฟ แล้วเดินเข้าห้องนอน แต่ทันใดนั้นเอง ระหว่างเธอเดินเข้าห้อง เธอได้เหลียวไปมองตรงตู้ ที่เอาไว้เก็บเสื้อผ้า แต่ทว่า ประตูของตู้เสื้อผ้ามันได้เปิดอ้าออกมา เสี้ยวหนึ่งในความคิดของเธอก็แวบขึ้นมาในสมอง แฮะเราปิดไปแล้วนี้เมื่อกี้ตอนนั่งเล่นโทรศัพท์ก็เห็นว่ามันปิดนี่นา แต่เธอก็ไม่ได้คิดอะไรมาก จากนั้นเธอก็ได้เดินไปปิดประตูตู้เสื้อผ้า แล้วเธอก็เดินกลับมาที่ประตูห้องนอน เพื่อที่จะเข้าไปพักผ่อนเก็บแรงเอาไว้ไปเรียนในวันพรุ่งนี้ ด้วยอันสมองที่ปลอดโปร่งแจ่มใส แต่ทว่า ปัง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  เสียงดังขึ้นจังหวะที่มือของเธอกำลังจะเปิดประตูห้อง เธอได้หันกลับไปช้าๆ ปัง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 ตึงตึงตึง ชะอมเบิกตากว้างตกใจสุดขีด เสียงจากตู้เสื้อผ้านั้นเอง ที่เธอได้ไปปิดมันเมื่อไม่นานมานี้เอง แต่ณเวลานี้ ประตูตู้เสื้อผ้าเปิดปิดเองได้อย่างไร เธอคิดในใจ ทันใดนั้นเอง เธอได้เหลียวไปเห็นอะไรบางอย่างภายในตู้ สิ่งนั้นมันทำให้ชะอมแทบหยุดหายใจ มันคือหัวคนโผล่ออกมาจากตู้ หน้าขาวซีดขอบตาลึกโบตาแดงก่ำ ถูกแล้วมันคือผีสาวตนนั้นที่เธอได้ฝันเห็นคืนก่อน กรีด ชะอมกรีดร้องลั่น เธอทำอะไรไม่ถูกจะออกวิ่งจากตรงนั้นก็ทำไม่ได้ ร่างกายของเธอมันแข็งตื้อไปหมด อื้ออื้อชาชาช่วยขัดช่วยหนูด้วย ชะอมร้องออกมาด้วยเสียงไม่เป็นศัพท์ แต่ทว่าไม่มีใครได้ยินเสียงของเธอและรับรู้เหตุการณ์ที่เธอได้เจออยู่ตอนนี้ ดังนั้นเป็นการยาก ที่จะมีใครสักคนเข้ามาช่วยเหลือเธอในเวลานี้ ผีสาวตนนั้นพูดออกมาว่า กูได้บอกให้มึงออกไป ทำไมมึงไม่ทำตามกู เพราะฉะนั้นมึงต้องตาย มึงต้องตาย ตามด้วยเสียงหัวเราะอันสุดสยองของผีสาวตนนั้น แล้วมันก็ก้มตัวลงช้าๆ ทำท่าทางเหมือนจะคลานมาหาเธออะไรอย่างนั้น ทันใดนั้นเอง มันก็พุ่งพรวดเข้ามาหาชะอมอย่างรวดเร็ว กรีด ชะอมกรีดร้องลั่น มันเข้ามาประชิดตัวเธอ ชะอมพังงะล้มลง พร้อมๆกับมันเข้ามานั่งอยู่บนร่างของเธอได้สำเร็จ ผีสาวตนนั้นยิ้มอย่างสยอง แล้วมันก็หัวเราะออกมาพร้อมๆตัวหนอน และน้ำเลือดน้ำหนอง ตะลักออกมาจากปากของผีสาวตนนั้น เลือดและน้ำหนองกระเซ็นเต็มหน้าของชะอม กรีด ชะอมกรีดร้องพร้อมๆกับดิ้นรนเอาตัวรอดอย่างสุดขีด มันได้ใช้มือของมันทั้งสองข้าง มันกะว่าจะบีบคอของชะอมอย่างเต็มกำลังมันที่มี เพื่อที่จะเอาชีวิตของชะอมให้ได้ มึงตาย ผีสาวตนนั้นกล่าว กรีด เป็นเสียงร้องของผีสาวตนนั้นเอง เมื่อได้เอามือไปแตะที่คอของชะอม หลังจากนั้นชะอมก็ได้ฟื้นขึ้นมา เธอก็ได้พบว่า ตัวเธอเองได้นอนอยู่บนเตียงของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง จากนั้นเธอก็ได้เห็นเพื่อนๆของเธอ นั่งอยู่ข้างๆเตียงที่เธอนอนอยู่ จากนั้นชะอมก็ได้ถามเพื่อนของเธอไปว่า ทำไมฉันถึงมานอนอยู่ที่นี้ได้ เพื่อนของชะอมก็ได้ตอบมาว่า วันนั้นเห็นชะอมไม่ได้เข้าไปเรียน พอเลิกเรียนเขาก็ได้กลับมาที่หอ เพื่อนของชะอมอีกคนหนึ่ง คิดแท้ใจอะไรบางอย่าง คือทำไมไม่เปิดประตูห้อง เหมือนเช่นทุกวันที่ผ่านมา เพื่อนของชะอมเลยเข้าไปเคาะประตูเรียก แต่เรียกเท่าไหร่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับ เพื่อนของชะอมก็ได้ไปขอความช่วยเหลือจากรปภ.
พอได้เปิดประตูเข้าไป ก็เห็นชะอมนอนสลบอยู่หน้าห้องนอน แล้วเพื่อนของชะอมก็ได้ถามชะอมไปว่า ชะอม เธอห้อยพระอะไรหรอ ชะอมก็ได้เอามือไปจับพระที่ห้อยคออยู่ พร้อมกับคำตอบว่า หลวงปู่ทวด ใช่แล้วที่เธอได้รอดมาจนถึงเวลานี้ก็เพราะด้วยอิทธิฤทธิ์ของหลวงปู่ทวดนั่นเอง ต่อมาหลังจากได้ออกมาจากโรงพยาบาล เธอก็ไปทำบุญให้กับวิญญาณตนนั้น หลังจากได้ทำบุญให้กับวิญญาณตนนั้นแล้ว เรื่องราวก็กลับมาเป็นปกติไม่มีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นกับตัวเธออีกเลย ฝากทุกท่าน กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามในตอนต่อไป และเป็นกำลังใจให้กับเรา ในรายการ เรื่องลึกลับนิยายสตูดิโอ เพื่อให้เราได้มีกำลังใจ ที่จะจัดหาเรื่องแบบนี้มานำเสนอ ให้กับผู้ฟังกันอีกต่อไป ขอบคุณครับ